ผมกำลังคิดว่าผมคิดไม่เหมือนใคร เริ่มที่เจ้าสาวในความคิดผม เธอพิเศษกว่าใคร
ตั้งใจจะมีลูกคืนนี้แหละค่ะ
และนี่ลูกผม จะหาสาวใช้แบบนี้ได้ที่ไหนนะ สุนัขที่ผมเลี้ยงเนี่ย ต้องอารมณ์ดีหน่อย และถ้าผมจะมีบ้าน ต้องแบบนี้
Noble บ้านบนแนวคิดใหม่